สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาไปแหย่ไข่มดแดงครับ อยู่สวนเฮาครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าเป็นหยังเฮาบ่บ่หยังนะ
แตกแบบนี้
เออก็ยังเงิดอยู่ ว่าเฮาบ่ใส่สารเคมีก็ย้อนว่านี่แหละครับ
อุ้ยมันตามยัง
เบิ่งมันตำแห้งมึงก็แหย่ไข่มดแดงตำขนาดเลยจักมีไข่บ่มีไข่ครับเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนมีบ่
โอ้ยมีแต่ไข่หน่อย
มีแต่ไข่หน่อยโอ้ยคุณน่ะ
อะเนี่ย มีแต่ไข่หน่อยพี่น้อง
โอ้
ไข่น้อย
ยมึงไข่หน่อยครับโอ้ยนั่นน่ะได้ไข่แล้วไง
ๆ
โอ้คือแล้วตัวนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับก็เอิ้นว่าความสุขของคนเฮ็ดเกษตรพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งก็มีความสุขพุ่นน่ะพุ่นน่ะแหย่ไข่มดแดงเฮ็ดเองครับพุ่นน่ะ <laughs> สวิงก็เฮ็ดเอง
สวิงเคยอัน
ไม้สาวกันในสวน
เคยซ้อม
นี่
สวิงเคยซ้อม
ครับ
โอ้ยออกไปเด้อมา
ป๊าดโธ่พุ่นนะครับนี่เบิ่งพุ่นน่ะ
แต่ลูกอ่อน
นี่ครับบกม่วงเฮาก็พอจะได้กินครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปแบบว่าเฮ็ดเป็นธุรกิจหยังครับเฮาต้องการที่สิอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับเฮาก็เลยหากินตามธรรมชาตินี่แหละนะครับมีน้อยก็กินตามน้อยนะครับ
โว้
โอ้นะโอ้นะห้างใหญ่บ่
นี่
โอ้นะครับ
เบิ่งมาเบิ่งสองรัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสองห้างโอ้นะก็แหย่ไข่มดแดงครับ
โอ้บ่ต้องบ่ฮอดตัวเล็ก
โอ้น ตัวน้อย
โอ้ตัวใหญ่ก็ขุ
โอ้แหย่ครับมีมีไข่ใหญ่บ่
ไม่รู้กัน
เออเนาะแต่เบิ่งผลประกอบการไข่มดแดงเฮาครับว่าสิได้ส่ำใดเฮามาใส่จักปีแล้ว
สองสามปี
สองสามปีนะครับก็เริ่มขยายเกือบเต็มสวนแล้วครับ
มัน
พูน
มันเริ่มจักแล้ว
เกือบเต็มสวนแล้วครับไปทางคุณต่อครับก็มีอยู่หลายห้างอยู่ครับแต่หากว่าก็ยังห้างบ่ค่อยใหญ่ส่ำใดมีแต่ห้างโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ห้างใหญ่ตำน้ำพูนะไม่สาวถึงต้องสั่นนะครับ
ได้
อุ้ย
มีแต่แม่
อู้มีแต่แม่ครับแม่หลายแห้งไง
บ่ทันไข่บ่
ยังบ่ไข่ยังบ่ไข่อุ้ยบังหอนลงมานะครับ
มีแต่ลูกอ่อน ไม่อยากจัง เดี๋ยวให้เขาไป
อืม เดี๋ยวเขาจะเอาไปขยายหมองอื่นนะครับเดี๋ยวจะไปเคาะใส่หมองอื่น
เดี๋ยวให้เขาไปทำรังใหม่
อู้ยเจ้าเบิงเบิง ได้ อันนี้ก้อยของเนาะ ได้ปลาคอ ก้อยใส่ปลาคอนี่ ต้มปลาคอเนาะต้มสม เออ ปุ่นได้เอาไปห้อยไปทั้งปุ่น นี่ตัวนี้ห้างใหญ่ครับ ห้างนี้ใหญ่บักคัก ตำน้ำ อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันหล่นอุ้ยนั่งมันหล่นมาทั้งพี่ไหมใครไหม
โว้ย เดี๋ยวเอามันติดแม่
อุ้ยเบิ่งหล่นมาทั้งพี่
เดี๋ยวมันก็คาบขึ้นรัง
เออเดี๋ยวมันขาบขึ้นนะ โอ้ยเบิ่งไข่กระเด็นมาทั้งพี่ไหมพี่น้องครับคุณนะ โอ้ย
มันมีแต่
อืม
มันฟักแล้ว
มันฟักเหรอครับ
เราช้าเกินไป
เฮาสาเนี่ยอุ้ยเบิ่งเบิ่ง เออ
ออกไปออกไป ออกไปเด้อมันสิกัด
เอาไปไว้หม้องไหนเดี๋ยวเอาไปใส่อยู่ไหนเอาใส่ห้างพุ่น
โอ้สวนป่า
ฮะ
จะไปไว้สวนป่า
ไปเอาไปดิยางไปทางพุ่นแหละ มีห้างหม้องไหนอีก
ออกไปที่หลังมันขวางทาง
เอาจะมาทางนี้ป่ะ มึง เออไปทางพุ่น นี่เออเบิ่งครับ พาเบิ่งหมูม่วงพร้อม อุ้ยกัดเหรอ นี่แหละครับเหตุผลที่เฮาบ่ใส่สารเคมีครับ เฮาต้องการอยู่กับธรรมชาตินะครับต้องการอยู่แบบ เรียบง่ายนะครับแล้วก็ อยู่แบบเกษตร อินทรีย์นะครับ บ่ใส่สารเคมีนะครับเกษตรปลอดภัยไปซั่นเถาะ พุ่นน่ะเบิ่ง ไปละครับตอนนั้นสิเอาไปไว้ในสวนป่าครับ สวนป่าก็กำลังพัดใบครับสี่ปี ป่าก็กำลังงามครับพี่น้อง นี่ก็มีน้ำพุ ตอนนี้รดน้ำครับเพื่อต้องการสี ย้ายปลานะครับไปไว้บ่อไม้นะครับ ย้ายปลาไปไว้บ่อไม้นะครับก็เลยต้องรดน้ำบ่อซีลงนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสีมาทายสวน นะครับเกษตรพอเพียงของเฮานะครับ ก็เอิ่นซื้อสวนกับสวนสุขใจไร่ทอฝัน
มีแต่ลูกอ่อนมันอ่ะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเรื่อยๆนะครับ แผงโซล่าก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับสิเอาขึ้นเทิง ศาลาหม้องนี้นะครับเทิงศาลาหม้องนี้ นะครับ ยังไม่ได้เอาขึ้น เดี๋ยวจะเอาขึ้น อ่ะให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี้นะครับ กับวิถีพอเพียงนะครับของครอบครัว สวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ อุ้ยจะเบิ่งเบิ่ง เต็มเลย ตอนนี้สิให้มันอยู่แถวนี้นะครับให้มันอยู่แถวนี้ขยายไปเรื่อยๆนะครับสิขยายให้เต็มสวนป่านะครับเวลายางบ่ต้องเฮ็ดหยังหรอกครับยางหนีแต่ มดแดงนี่แหละนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาใส่นี่อีก หมู่นี้ก็เริ่มมีมาอยู่แล้วนี่นี่ตรงนี้ก็มีมาอยู่แล้วนี่ นี่ข้างเทิงนี่ก็มีแล้วห้างนะครับ
นี่ดูมันทิ้งตัวลงมา โอ้ยอีพอ คือมัดแห้งคักแค่ นี่สิเปิดได้
มองนั่นนะโอเค